สวัสดีชาว Mini World ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์ตนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้พี่อาร์ตก็จะมาสอนทำเครื่องคัดแยกไอเทมนะครับ ซึ่งจะทำให้เราแยกประเภทของไอเทมออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยมีเครื่องนี้นะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับ เรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อันแรกนะครับก็คือท่อรวบรวมนะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนกรวยนั่นแหละนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่อขนส่ง ท่อตรวจสอบนะครับ ซึ่งจะเอาไว้ตรวจสอบว่าจะให้ไอเทมไหนผ่านนะครับ อันไหนไม่ผ่าน แล้วก็ไฟประดับนะครับ ไฟสัญญาณพลังงาน star กรวยตัวนี้มันจะสามารถดูดสิ่งของออกมาจากกล่องนะครับ แล้วก็ต่อมาในท่อส่งนะครับ แล้วก็ต้องหันให้ถูกด้านด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีลูกศรสีเหลืองๆนะครับ ชี้ไปนะครับ แต่ถ้าเราวางผิดทางนะครับ มันจะชี้กลับมานะครับ แบบนี้ ซึ่งมันจะไม่ไปนะครับ มันจะไม่ไหล และเราก็สามารถต่อขึ้นข้างบนก็ได้นะครับ นี่ หรือว่าเราจะต่อทางแยกอะไรได้หมดเลยนะครับ แยกซ้ายแยกขวา นี่เลยนะครับ เป็นไง หลายแยกมากเลยนะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนท่อตรวจสอบเราก็เอาไว้แบบนี้ แล้วก็กดใส่ไอเทมเข้าไปนะครับ ว่าเราอยากได้ไอเทมอะไรให้มันตรวจสอบนะครับ มันก็จะผ่านท่อนี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะลองต่อท่อให้ดูนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ให้เราวางกล่องเข้าไปนะครับ 1 กล่องนะครับ จากนั้นก็จะเป็นกลวย แล้วเราก็ลากท่อออกมาเลยครับ แล้วแต่ขนาดพื้นที่ของเรานะครับ พี่อาร์ตก็จะเอามาประมาณนี้นะครับ ให้เราต่อท่อออกมานะครับ แล้วก็ขุดหลุม1หลุม ใส่ไฟแล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็จะแยก4ทางออกมาแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ไฟ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็วางกล่องได้เลยนะครับ 4 กล่อง ไม่ต้องใช้กลวยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ของเข้ามาดู ตอนนี้ของก็ไหลมาแล้วฮะ ไหลไปคนละทางเลยนะครับ มานี่อันนึง มานี่อีก โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าของมันกระจัดกระจายไปคนละทางกันเลยนะครับ ดังนั้นเราจะต้องหาไอเทมมาใส่ในท่อตรวจสอบนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะยกตัวอย่าง 4 อย่างนะครับ เราจะใช้อะไรบ้าง เราจะใช้เป็นผลไม้แล้วกันนะครับ แตงกวา มันเทศ ข้าวโพด อีกอย่างหนึ่งเอาอะไรดี สับปะรดนะครับ โอเค เราก็จะได้ผลไม้มา 4 อย่างนะครับ กล่องแรกเราก็ใส่ผลไม้ไปนะครับ 1 ชิ้น ชิ้นเดียวก็พอนะครับ อันที่2แล้วก็ใส่เป็นข้าวโพดนะครับ1ชิ้น อันที่3ใส่มันเทศ1ชิ้น แล้วก็อันที่4ใส่แตงกวา1ชิ้นนะครับ อ่ะเราลองทดสอบดูนะครับโดยการเอาไอเทมนี้เข้ามานะครับ ปึ๊บ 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 ตอนนี้แตงกวาก็คืออันสุดท้ายนะครับก็จะเห็นว่าแตงกวาไหลไปนะครับไหลไปแล้ว มันก็จะไหลเข้ามาที่แตงกวานะครับ เร็วมากเลย20กว่าอันแล้ว ตอนนี้แตงกวาหมดแล้วนะครับ เป็นมันเทศ และก็ข้าวโพดนะครับซึ่ง จะเห็นได้ว่า ข้าวโพดอยู่กล่องนี้แต่ว่าไหลมาตรงนี้ ทำให้ท่อตันนะครับ ซึ่งแบบนี้จะทำให้ระบบเราผิดพลาดนะครับ ตอนนี้เครื่องเรา error นะครับเนื่องจาก ข้าวโพดไม่ยอมไหลเข้ามากล่องข้าวโพดแล้วก็ไหลตรงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ไปไหนไม่ได้นะครับทำให้ท่อตัน วิธีแก้ไขนะครับให้เราทำระบบวนซ้ำนะครับ วนซ้ำคืออะไร แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ ขึ้นบน ให้มันวนกลับมาเข้ากล่องเดิมนะครับ เห็นไหม ตอนนี้มันเทศมันเดินได้แล้วนะครับ เข้ากล่องตัวเองนะครับส่วนไอ้พวกนี้ก็ให้มันวนกลับมานะครับ เกินไหมเกิน ปึ๊บ ปึ๊บเอา ต่อยากนะฮะ ได้แล้วนะครับ มันก็จะวนซ้ำแบบนี้ ซึ่งตัวไหนที่ผิดพลาดมันก็จะตรงไปนะครับแล้วก็กลับไปเข้ากล่องเดิมของมันนะครับ ส่วนอันไหนที่ถูกต้องแล้วนะครับมันก็จะวิ่งเข้ามา เนี่ยเห็นไหม สับปะรดควรจะเลี้ยวตรงนี้แต่มันไม่เลี้ยวครับมันตรงขึ้นมาแล้ว นะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันไปวนซ้ำอีกรอบ เลี้ยว ปึ๊บหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็คือแยกเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง miniworld ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอยากให้พี่อาร์ตทำวงจรอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาเลยนะครับโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
มินิเวิลด์ เกม sandbox 3D เล่นฟรี โหลดเลย